สวัสดีทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Sun Jud Jud ที่นี่เราจะสรุปเรื่องนิยาย ซีรีส์ อนิเมะต่างๆ ทั้งของตะวันตกและตะวันออก ภายในเวลา 5 นาที วันนี้เรามีเรื่องราวที่น่าสนใจและ dark สุดๆ มานำเสนอ นั่นก็คือ Death Note สมุดแห่งความตาย ที่จะเปลี่ยนคนธรรมดาให้เป็นพระเจ้า เรื่องราวเริ่มต้นเมื่อไลท์ยากามิ นักเรียนมัธยมปลายอัจฉริยะ พบสมุด Death Note ที่มีพลังฆ่าคนได้เพียงแค่เขียนชื่อของคนในนั้น ไลท์ตัดสินใจใช้สมุดนี้เพื่อกวาดล้างโลกจากอาชญากร และสร้างโลกใหม่ที่เขาเป็นพระเจ้า ไลท์เริ่มต้นการใช้งาน Death Note โดยการทดสอบพลังของสมุดนี้ เขาพบว่าการเขียนชื่อในสมุดจะทำให้คนตาย ตามเงื่อนไขที่เขากำหนด ไลท์เริ่มใช้สมุดนี้ในการกำจัดอาชญากรอย่างลับๆ และสร้างความหวาดกลัวในหมู่คนร้ายทั่วโลก ไม่นานหลังจากนั้นริยุกชินิกามิผู้เป็นเจ้าของสมุด Death Note ปรากฏตัวขึ้น เข้ามาพร้อมกับการเปิดเผยว่า เขาทิ้งสมุดนี้ลงมาในโลกมนุษย์เพื่อความสนุกสนาน ไลท์และริยุกกลายเป็นคู่หูที่ร่วมมือกันในการสร้างโลกใหม่ การกระทำของไลท์ไม่ได้ผ่านไปโดยไม่มีใครสังเกต เอล นักสืบอัจฉริยะถูกเรียกตัวมาเพื่อสืบสวนการตายปริศนาที่เกิดขึ้นทั่วโลก เอลและไลท์เริ่มต้นการต่อสู้ทางปัญญาที่เต็มไปด้วยความลุ้นระทึก และสมองที่เฉียบแหลม การต่อสู้ระหว่างไลท์และเอลกลายเป็นการต่อสู้ที่ดุเดือดและเต็มไปด้วยกลยุทธ์ ทั้งสองฝ่ายต่างพยายามที่จะพิสูจน์ความเหนือชั้นของตนเอง ไลท์ต้องใช้ความฉลาดและความสามารถในการวางแผน เพื่อต่อกรกับเอลที่ไม่ยอมแพ้ เรื่องราวจบลงด้วยคำถามที่ชวนคิดว่า เมื่อมีอำนาจฆ่าได้ คุณจะใช้มันทำดี หรือจะปล่อยให้มันเปลี่ยนคุณ Death Note ไม่ใช่แค่สมุดแห่งความตาย แต่เป็นเครื่องมือที่สามารถเปลี่ยนแปลงจิตใจและความคิดของคนได้อย่างลึกซึ้ง
ขอบคุณที่รับฟังจนจบ หากคุณรู้สึกเพลิดเพลิน หรือได้รอยยิ้มเล็กๆ จากเรื่องราวในวันนี้ ฝากกดไลค์และ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนถัดไป